โอ้โห ไม่ต้องเล่น
โอ้โห โอ้โห
ไม่ต้องเล่นแล้วกดยอมแพ้ไปตอนเนี้ยกดออกเกม
สกิด สกิดไอ้สันน่าเกลียดอ่ะ
skin อย่างโง่เลย
เฮ้ย กูบอกเลยนะมันต้องมีสักเลนอ่ะโดนแบบเนี้ย
มันใช้ใช้ผ่านประตูได้
เฮ้ยแบบนี้
เฮ้ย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 นัตตี้
แล้วก็ไม่ต้องอย่างนั้นสองรอบยกเว้นบนหิมะลงคาเป็นปั๊มจักรยานน้ำ
โอ้ยแหลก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 โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
จะไม่ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บ
ไอ้
ได้แล้วนะ
เลนโดนจริงด้วย
ได้แล้วนะอันนี้นะ
ไอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ย
จักรยานน้ำลงจักรยานน้ำไม่ปั่นตัวคานคืออะไร
มา
คือมันกว้าง
สองใบ
เย็ดแม่
เออโอ้มันเคลียร์ไม่ได้อ่ะ
เหมือนกันสองใบ
เฮ้ยเคลียร์คือเจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
เออว่ะไม่เมื่อซื้อสองใบลดสิบเปอร์เซ็นต์สองใบกันสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดร้อยเท่ากัน
โอ้
ดูการต่อไปก่อน้
โอ
เหมือนมันจะยากอยู่
คือเลนมึงอาจจะดูดีตรงที่ว่าเขาปลดโล่มึงไม่ได้เปล่า
แปลกปะ
เพราะเขามีตัวเดียวอ่ะ
แต่มันมีตีบอร์ดแบงค์
โอ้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 
ไม่รู้ดิ
ใช่
ดีแท็กก็ได้มึง
กูเก็บให้กัน
ดีแท็กเหลือเก้าร้อยต่อหนึ่ง
มัน
เก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้ว่ะ
มึงจะออกอะไรก่อนกันอะ
สปิริตนะ
ใช่ ก่อนเคยมีแล้วไม่มีแล้ว
มันจะได้ฮิวแรงๆแล้วก็
ธนาคารกรุงศรี
ได้ตันเวทด้วย
ผมไม่ไหว
โอ้โหโหขอโทษกูขอโทษ
กูเห็นของที่มึงออกมานี่แบบแนวคิดเดียวกับกูเลยอะซัน
ถ้าใครจะ
<laughs>
กูรู้นะมึงจะออกอะไรอะ
แต่แบบกูว่าสปิริตก่อนมันก็น่าจะโอเคกว่านะ
ซื้อเองเลย ใครไม่เข้าก็
มันเราจะได้ได้ตันเวทหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าออก
ไปใช้โปร
เอ่อวาร์มอกก่อนเลยเดียวนะ
ไม่เข้าไม่ได้เล่น
ที่จริงวอร์มอกก่อนอะมันต้องหาเลือดในสามร้อยอยู่ดีแหละ
เออ
ปัง ไอ้เหี้ยตั้งป้อมขวาง
แล้วมันเอากดคิวมาไหม
โอเค
เหมือนรีบอะ
โอ้ย
เพราะว่าหิมะ อยาก
ว่าปังตอเคลียร์ป้อมมันได้เลือด
ทำเพี้ยน
เพราะว่าไม่เคยฆ่าโไม่เคยสัมผัสหิมะ
เปล่าวะเจม
ฮะ
จริงๆนะคะ
ปังตอเคลียร์ป้อมมันได้เลือดเปล่าวะ
เราเข้าไปสองครั้ง เจอแล้ว
ได้ได้อะไรตายได้หมดอะ
ด้วย อ้าว
ถ้าโดนก็ได้เหมือนกัน ได้ครึ่งเดียว
ด้วย ที่ตอนนี้รู้สึกว่าเราคอนอะ
กวนตีแล้วไอ้เหี้ยที่จะกลับบ้าน
ถ้าแบบเราเลยเลนเฟดอะ
ก็อาจจะใช่แหละ
มันแค่ความรู้สึกว่ะ
เฮ้ย กูกูรู้แล้วเมื่อกี้มึงคิดอะไรอะเนาะ
ไม่ไม่ไม่
เจมกูไม่ได้ว่ะ
นะ
เดี๋ยวหน้ากระแทกอีกไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหชิแม่งน่าตายมากเลยอะ skin default ไม่มีนั่นด้วยอะ
อย่างสมมติเราเนี่ยไม่ได้เอาโปรบ้านสมัครใช่ปะเราแค่นอกเรือแล้วก็จบเลยใช่ไหม
อยากได้เงินอีกร้อย
ต้องไป
เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะ
อืม เลือดเนี่ยนะ
อ้าวอยู่คนเดียวนะ
คือแบบ ไม่เป็น ว่า
โอ้ก็ไปเก็บไม่ได้อีกโอ้
มันขอตอนเช้าไม่มีปัญหา
เฮ้ย
แต่ ร้านอาหารต้องแบบ
โอ้ยอยู่ไม่ทัน
เอาดิ เออเอาดิ
เอาดิเอาดิพวกกูก็ทำได้แค่นี้
คุมแล้วเจมไม่เป็นไรหรอก
เอาดิ โอ้ยโอ้โห แล้วมันส
กูกันให้
เออ
อ้าว
คือมันสโลว์ไม่ใช่ตันน่ะมันไม่โยนให้ตันน่ะ
<laughs>
เจมมึงกำหมัดในเลนคนเดียวไหวปะ
ไม่มีใครเอาคนโลก ไปใช่ไหม
หรือลองดูไหมซัน
ลองก็ได้แหละมั้ง
ฮะ ลองอะไรน็อตเอ้ย
หรือว่าไม่แน่ใจนะ
เอาว่ะเอาว่ะตายดิมึงอะตายดิ
หรือว่า
ตายดิ
สมมติว่าถ้ามันมีแปดคนเนี่ย
เนี่ยก็ได้ไงไม่ยากไม่ยาก
มีแปดคนมันจะไปยังไง
กำหมัดไปนะเจม
แล้วกูไปตายอีกตัวจากไหนวะ
<laughs> ฮะ
ออกต้นเกม
อะอะไรน็อตตี้มึงจำแฟดอันนั้นไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ไม่ซันเราลืมไปแล้วเราตายแค่ตัวเดียว
พี่มาจากไหนมึง
อ๋อ
เขียนเนาะเขียนเนาะแต่ตัวเดียว
โอเคโอเคโอเค
บอกก่อนว่าคนนั้นก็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  ระวังว่าเนี่ย พวกปิดเทอมเราก็ยังปิดอยู่
ไม่กูหา
ที่บอกว่าไปมันมี
เจมกูทำสำเร็จแล้วเจม
แบบรถตู้ตอนนั้นใช่ไหม
ยอดเลย
กลัวเชียเจมด่าพ่อด่าพ่อแหละ
ปล่อยเลนไหน ปล่อยเลนไหนได้ค่ะพี่เถอะ
อุ้ยไม่งงมันไปได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูลองหาเส้นทางไปดูก่อน
เอามาก่อนไง
เขาเดินมาตีแล้ว มึงดูมึงดูความน่า
มังกรเหรอ
โอ้โห
เกลียดมันดิ
โอ้โหมึงดูมึงดูดิ อีเหี้ย
อืมกูออก
มาประกบแล
เจมเจมเจ้มเจม
ว โป๊ะ
ไหวปะวะ เฮ้ยเจมมึงไกลไปโอ้โหเหี้ยป๊อปเนี่ย
อีพีได้อีพีได้อีพีได้
โอ้ my god
เออเออนอตตี้นอตตี้ก็ได้
กู sorry เลยว่ะเจม
แปะ
มันเป็นคนวัวโดนแล้วผิดหวังว่ะ
เออ
อ้าว
มังกรไหมมังกรไหมตีมังกรไหมตีมังกรไหม
มา
เลือดกูหมดอ่ะ
มึงดู กูจะเข้ายังไงอะเพื่อน
มันก็ได้
เขามี control อยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตีฮะ
ไม่ไม่คือเราต้องไปตีไอ้เม็ดกระโดดข้างหลังเว้ย
เออว่ะ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวแบบโผล่ออกมาตายโหง
วางวางวางป้อมแล้วก็แบบ
ของคุณถ้ารู้กัน
ตีเม็ดออกมา
คนเดียวตั้งเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหแรงจังอะ
ไปบอกไปหาของดีเขาซื้อบอกแหละไป
แรงจังอะ
เฮ้ยกูเทกูกูกูเทไปด้านล่างนะ
เห็นรถไฟ ต้องเดินเข้าไปว่าไม่รู้อะเดินเข้าไป
เอื้อ
ไอ้เหี้ยเพื่อเขาไฟกันแม่งปักมาทีเดียว ไอ้เหี้ย โคตรน่าเกลียด
มันไม่งั้นมันไม่ตายตรงนั้นน่ะมันก็ต้อง
เออก็ต้องไปไม่ออกเลย
สเกลไว้ก่อนหรือเปล่า
ไอ้น็อตไปไล่เขาส่วนกูตีมังกรไอ้ฟันเดินหนีไปแล้ว
เลือดมันหมด
แล้วใครได้คิว ใครได้คิว
เลือด
เหมือนเราไป
เลือดมันหมดอ่ะมันไม่เข้าใจเหรอ
ไปไหนนะ มาถึงไปไหนนะ
ใครได้คิว
โอไปทำธุระไป
เลือดมันหมด
เนี่ยได้ชนแล้วลิฟลิฟได้ชน
แล้วก็
ไม่มีใครจะไม่ได้คิวมันไม่มีใครได้คิวหรอกตัวเมื่อกี้อะ
แล้ว
ใช่ไปนั่งที่เซ็นทรัล
เชี่ยมันมาถล่มเลนกู
อู้
สู้ๆนะพี่
เจมเจมเจมไม่ดีเดียว
เราต้องสรุปตรงนี้แล้วล่ะนะ
โอ้โห เฮีย
Let's go
ใช่
ว่าเราก็ไปขึ้นคันที่ไปยูโรก็สี่ห้าสิบบาทค่าแต่ว่าห้าสิบบาท
โอ้โห
แผนแผนแผน
อืม ถูกกว่าหารตู้
โคตรเหี้ยเลยอันเนี้ย
เรา เราขอยอมแพ้
ไม่รู้นะ
เจมเจมไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกลัวได้ กลัวได้
แล้วตอนนี้น้ำมันแพงมากเลย
มันได้เว้ยเจมส์มึงอาจจะทอเพราะไอ้โดสแต่ขอให้รวยนะ
ที่เราทำ
มันอาถูกแล้ว
สิบห้าบาท
แล้ว
ยื่นสาม
เฮีย
ว่าที่มึงท้อคิดถูกแล้ว
โดนกินมันได้สองคิว
ตัดอ่ะ
ไม่ใช่จะคน
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ assist ด้วยไอ้
เฮ้ยแต่กูได้ไอตินะเว้ย
ตกชุดเปียกเลยนะจะ
เหี้ย
มันเป็นผลจากการที่มึงเอาของกูไป
ปิด แล้ว
มาช่วยกู
ไง
ตู้เย็นต้องเก็บผ้า
ก่อนตอนเนี้ย
มาช่วยกูไอ้เหี้ยพวกกูปั๊มสามแล้วไอ้สัตว์มึงแค่ปั๊มสอง
อ๋อโอเคลืม
ลงลงเสร็จ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สองคนนั้นน่ะ
เย็ดแม่
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
สั่งช่วยช่วยได้
หรือว่าเตรียมถุงพลาสติกไปครอบหัว
ได้หรือไม่เจ็ดเม
ใครวะเนี่ยสวย
มีมีคนกำลังไปรับแล้วตี้หมายถึงฝั่งเขาอะเหรอ
เฮ้ยฟัน
คือคือที่มันอยู่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเจอตัว เอ ดี ตัวหนึ่งไง
แม่งวิ่งมาได้เฮ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เอาตัดหิวด้วยเหรอ
จ้าเอตัวเอง
อยู่ปทุม
ก็ออกกันมาตั้งแต่แรกอะนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวตัวตัว เอ ดี ไม่ใช่ตัวเลนกูไม่ใช่หรอ
รู้
ตัว เอ ดี มันตัวเลนมึงนะเว้ยเจมส์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลนกูเลนกูเวทหมดเลย
ขนาดนั้นน่ะ
เลนกูอ่ะอ๋อมันอ๋อกูขอโทษเลนกูนี่แหละ
ไปเยอะขนาดนั้นเลยเราไม่ได้ฆ่าเลยอย่าอย่ามา
เลนกูนี่แหละ ก็กูเห็นมันออกดาร์คซิลอะตอนแรกอะ
มาช่วยบนด้วย
กูไป
แต่ก็เสียงตูนแล้ว มีมีมัดด้วยอะไรนะ
มันจะพีชีพเลย
เชียร์สั่งแดดไปห้าตัว
กูเอง
ไปเลยเพื่อน
โอ้โห
เหยียดใครไม่ได้หรอกเพราะว่าใครก็อ้วนอยู่แล้ว
ตรงกลางกูเอง
ไอ้เหี้ย
ลีเลือด
แบบ
เอาเพื่อนเพื่อน
คนมีก้างไล่บี้เออเด็กทารกอ่ะ
หัวสมอง
กูจะบอกภาพเมื่อกี้แม่งในในหัวกู
ไอ้ตันไหนเฮีย
ที่หน้าตามันแบบนี้ก่อนจะทำให้แบบนี้
คือคิดไม่ดีคิดดีไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าแล้วมันต้องมีคนคิดไม่ดี
ไอ้เหี้ยสัตว์หกตัว
ที่โบแล้วก็เป็นแบบเหมือนชุดเจ้าสาวแต่สีดำ
เอาหน้าเอ้ยช่วยหน่อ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 ย
แต่นี้ไม่ได้เลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
จริงเหรอตรงนั้นอะ
เจมส์คนเดียวไหวป่ะนั่นป้อมทำทันปะวะ
ยิงดิยิงดิ ยิงดิ
อะไรอะไร
เจ๊ตันแตกอะนะ
ชัดดาว
ก็ทำให้พวกมึงสามารถมาเคลียร์เอาได้ไง
สวย
อนุสาวรีย์ชัยขึ้นรถตู้สายต่อแปดสิบสี่ รังสิตคลองหนึ่งขึ้นฝั่งเกาะพญาไทขึ้นรถกอห้าสามแปดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคนขึ้นฝั่งดรีมเวิลด์
กูค้าง
เฮ้ย
จากฟิวเจอร์รังสิต
เอาแล้ว
ขึ้นรถตู้
หนึ่งทีหนึ่งที
รู้สึกมีความพยายามในการจะไปดีบอลเลย
ราชมงคล
<laughs> นั่นเด็
คือแบบเป็นกูกูก็ไม่
ทุกสายที่ตรงมายังดรีมเวิลด์
ขามัน
แข็งขนาดนี้นะ
คือไปเที่ยวเลย
เพราะว่าอะไรนะตี้
เฮ้ยนี่ไงกอห้าสามแปด
เพราะว่าเพราะว่า แผนส่วนใหญ่แหละมันไม่ได้ใช้ดิ
บังไม่ได้
ไอ้เหี้ย
พวกมึงเดินเฮียอะไรกันนะ
ก็ไอ้โน้ตมันเดินทางเนี้ย
เดินอะไรกัน
ก็ไม่รู้แต่คำพูดคำจา
อะไรวะ ทำไมไม่มาทางนี้อ่ะ
แต่มึงอยู่
เดินเดินออกไอ้ป้อมป้อมเหลือเกินครึ่งหลอดเองน่ะ
ก็ไอ้ กู กูเห็นไอ้เนิร์ดมันเดินทางนั้นใช่ปะ กูเห็นไอ้โน้ตมันเดินทางนั้นกูก็นึกว่าป้อมมันแตกไปแล้ว
เออกูก็นึกว่าป้อมแตกแล้วกูก็เลยเดินไปทางนั้นเว้ยไอ้เหี้ย
งงเลยไอ้ที่กูเดินออกมาอ้าวทำไมกูออกมาคนเดียววะ
เตรียมระวัง
ไม่ค่อยเหลือเราเริ่มไปมาตอนที่มัน
เฮ้ยไม่ตาย
เที่ยวตอนเที่ยว
ความสงสัยว่าทำไมเออ ปั๊บ One for All ถึงเป็น skill ไอคอน skill สามของเดวลาบอก
เบี้ยวแต่ว่าเป็นเหตุวิสัยแบบว่าเอฟไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
นั่นดิ
อืม
อะไรนะ
ไอพี่ let's go โอ้ยเคลียร์เยอะว่ะ
อะไร One for All นะ
แต่มาได้ทุนแค่ครึ่ง เกมมา
บัฟ One for All มันเป็นสัญลักษณ์ skill สามเดวลาบอก
มาตอนนั้นเป็นแต่ว่าเดี๋ยวเขามีไม่พอ ต้องหาคืนให้
เหี้ยอะไรกูตายไปเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย ulti อัน ulti แล้วตัวหนึ่ง
มันเป็นอย่างนี้หรอเพิ่งรู้
ulti แล้วตัวหนึ่ง
กูไม่เป็นตี
ผม
พาป้อมเราไป
เราควร search ว่าอะไรดีรถเมล์
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อม เอ้ยนั่นแหละนั่น
ตี
ไอ้
แหละสวย
คนนั่นแหละ
เหี้ยแม่งไล่ตบเด็กไอ้สัตว์สองคนนั้นอ่ะ
สวยสวย
ไม่ไม่ไอโดสไอโดสเลยไม่ใช่กู
เออกูเองมีตัวอะไรไม่รู้กูไล่หมดอะไอ้เหี้ย
โอ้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 
ต้นสายคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ขโมยขโมย
อะไรของใครวะเนี่ยมันแย่งกันเก็บ
มันมันเก็บมันเก็บของเพื่อนไม่ได้มันเก็บของเพื่อนไม่ได้
ได้
ได้
ไอ้ตอนนั้นมันเก็บของกูยังไม่เห็นได้เลยน็อตเดินอ่ะ
กูเดินไม่โดน
คือส่วนมาก
น่าจะเดินไม่โดนมาอันนั้นอะ
เนี่ยมีอันเดียวคือกอห้าสามแปด
เหรอ
เนี่ยมึงลองเก็บ
มาราชวิถี
ได้อะ ไม่ได้เนี่ย
มึงมีอยู่หรือเปล่า
อ๋อเออว่ะ ว่าแต่เรามาออทำไมออแล้วเราแม่งเสียเปรียบวะเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
นั่นดิ
กลับบ้านก่อนไอ้เหี้ยไม่มีเลือดไอ้สัตว์
แต่ราคา
กูยืนไอ้เนี่ย
ขายแต่ว่าราคาที่หกสิบห้า
ไปละ กูไปนะ
เสียชีวิตได้แบบ
บาทเลยวะ
ให้มันซ่าวะฮะ
ไอ้น็อต
เออน่าจะสั่นเลย
คนเดียวเลย
แต่กูว่านั่งรถเมล์ก็ถ้าไปโรงเรียนก็โอเคนะแต่ว่าต้อง
ไม่กูยืนกระดิกอยู่เห็นไหมนะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลือดเต็มละ
สอดแมสเลยอะทั้งรถตู้ทั้งรถเมล์อะ กูว่าแต่กูว่ารถตู้อันตรายกว่าปะ
คือ
มันมันไม่โปร่ง
ตังคาตัวเท่าไหร่อะตัง
กูนั่งรถตู้อยู่ในรถอะมันปลอดภัยเว้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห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 
ทับเลย
โห
ถ้ามันมีสติรถ
ไอ้เหี้ย กูถามจริงมีฟอลเนเจอร์ด้วยนะ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อเออคือนะ
เดี๋ยวใครใครใครเนี่ย
เก็บหมดเก็บหมดไอ้เหี้ยพี่เก็บหมด
แล้วสุดท้าย
ไอ้เหี้ยพี่เก็บหมด
เอออย่างนี้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้หมดอย่างนี้ได้หมดไปเร็วเร็ว
ก็คือกลัวกันหมดอะ กู เนี่ยพอเขากลัวอะ
โอ้ โหกู
ไป
ดีพีเก็บหมดไอ้สัตว์
ล้านช็อต กูล้านช็อต โอ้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 
อืม
ลีเจน
คือกะไม่ออก mythic ใช่ป่ะเกมเนี้ย
กูก็ไม่แน่
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วออกออกไอ้นี่มาคนนึงออกไอ้ไอ้ที่วิ่งอ่ะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ออกพิ
กูรู้
ชุริยาให้กูขึ้นไฟมาแล้ว
ติกอ่ะ
ชุริยาชุริยาพี่
ส่วน อี ซี เค ขาไปขา
ไม่แต่พีมันตัวเกิดอ่ะ
เฮ้ย
เออเออได้
ได้กับกู damage อ่ะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้เปลี่ยนเอ้ยเออเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
เนี่ย
คือรถตู้อะ
ข้างเราจะออกตอนนี้
อ๋อ
เฮ้ย
ซอรี่เคลื่อนไหนอ่ะ
ที่ไฮโลอ่ะ
เธอไปก่อน
อ๋อเออว่ะเออน่าสนใจนะ กูขอมออกมอกระเทียนกัน <laughs> เสร็จกูพวกมึง
มึงออกมอด้วยเหรอไอ้เหี้ย
กูเอาดิเนี่ยกูเฮกดิกเกอร์มาแล้ว
แล้ว
ไอ้แค่ ออก ชุริยานี่ให้อารมณ์แบบไลเช็คกอรี่แต่ก่อนเลยอะ
ขาหมูหมูกรอบอร่อยมากเลยแต่ว่าตู้
มันคุณไปสักข้ามเรือเท่าไหร่
สวยครับสวยมากครับตรงนั้นนะครับ
มีราศี
ใครก็ได้ช่วยผมที
มามามา
นั่นใคร
นั้นใครอะ
เอามันเอามัน
เป็นช่วงวันนี้มีช่วงโอกาสทำการ
อย่าให้มัน เออ เออเออ
ห้าสี่ห้า
เอามันอ้าวกูได้
สี่ทุ่ม
ไอ้เหี้ย
มังกรว่ะ
เป็นห้าสามแปดกค
มันคือแกงแบงอะไอ้สัตว์
สองห้าสามแปด
โอ้
เฮ้ยใคร
ปรับอากาศเหมือนคาร์โต้แหละเหมือนกัน
เอ้า ผมจะตาย ผมรอด
ผม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ก็ต้องดูที่
อ่าวฮิวไม่ถึง
ตาย
แต่ดู มีเดินที่เดิน มี
เออ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเหี้ยทรมาน
ไป ตู้
ชูริยาน่าสน
อืม
อิมพีเรียลอิมพีเรียล
เออ
อะไรอะทีมสายซับเหรอ
ลงรังสิต
ไม่ก็ มันตีแรงขึ้นปะถ้ากูปาท่าแรกโดนอ่ะ
เอออีเวนต์ชาวน่าจะดีกว่าเปล่าอีเวนต์ชาวมันได้กับสโม
นั่นสิ
อีเวนชาวคืออะไรอ่ะ
ใช่
แต่ที่ไหนมันเป็น
อีเวนต์ชาวของใหม่
ไม่ได้นี่
ตาราง
ครับ
หว่าไม่ได้มันต้องหยุดการเคลื่อนที่ดิ
อีเวนต์ชามันต้องซีมันมันต้องซีซีให้เพื่อนเลย
ไม่ ต่อให้เป็น Imperial อ่ะมึงก็ไม่ได้ทำแรงขึ้นกว่ามันให้เพื่อนอย่างเดียวปะ
ก็ให้เพื่อนไง
ใช่มันต้อง
อยู่อยู่บนสองตัวอยู่บนสองตัว
อ๋อครับไม่รู้เลยครับ
ใครเปิดตี้ตีมังกรคนเดียวเนี่ย
มันต้องบอกตากูหนึ่งตากูใช่ไหม
เลยกูดักให้
เอ้ยมันมันอยู่แถวนี้กันเยอะมันอยู่มันอยู่แถว
หุยหุยหุยใครวะ
อ๋อ
นี้กันเยอะ
โอ้ยหนึ่งวีห้าเยี่ยมมันน่ะ
ไปดีกว่า
มีคนล่อไปแล้ว
อ๋อไปลงที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
กลับบ้านกัน
เฮ้ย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 แบบนั้นแบบนั้น
แล้วมันบ้านแตกนะไอ้เหี้ย
เอ้ยตัวเดียวนี่หว่านี่อันนี้ตัวเดียวนี่หว่า
กูกินหน้ากูกินหน้า
ฝากไว้สัน
ลบหลังฮะ
มหาลัย มหาลัยเทคโนโลยี
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
แตก
ไปและ
บอกตลอดเลยว่า
เอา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 
หลังจากรอมฎอนเนี้ยทุกครั้งที่เดินมาแถวเนี้ยจะมาตอนห้าโมงกว่าจะเดินมาถึงนี้แล้วก็มา
โอ้
เอ็นเน่
ไอ้เหี้ยโซลารีใครอ่ะสุดยอด
เอ็นเน่
แล้ว
ไม่ตายสิ มันมันต้องฝ่ายทับก่อนเนี่ย
เหี้ย
ไม่ไม่ไอ
เหี้ยจัดเลย
ห้าสามแปดปออ่ะก็อยากมาสี่ทุ่ม
เขาเรียกตีเขาสวยเขาได้แล้วแหละ เมื่อกี้พ่อแม่งโคตรเยอะแต่แบบแม่งไม่เจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
กูตีไม่เข้าเลย
ไม่ได้เล่นเร็วเลย
มาก่อป้อมกันห้าคน
เลย
เอาหัวกระแทกเด็ก
เด็กขาดความอบอุ่น
ดู ป๊อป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  ตัวเวทหรือจะซื้อตัวประเภทนี้โต
แล้วมันเมียนตีหนึ่งคนเว้ย
ๆก่อนอีกก่อนอีกก่อนอีก
สิบโมงคือเดินเข้าแล้วหกโมงเย็นเดินออก
เจ็บ
ไอ้ที่นี่ตัวเอดี
ไปแล้ว
ตอนนั้นเราอ่ะ
ไปก็ได้
เขาประกาศไล่แล้วเรายังอยู่ในบ้านรักอยู่เลย
ใคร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 
ไม่เราเดินออกมาแบบ
เขาหมอกแบบเขาหมอกเขาหมอก
เกมสุดท้ายเลยมั้งตอนนั้นอะแบบ
งืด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 
กูว่ากูไม่ออกวอร์มอกอ่ะถ้าถ้าถ้าเล่นแค่ไฟเดียวอ่ะกูว่ากูไปออกตรงอื่นดีกว่า
อึดอัด ใช่แล้วตอนนั้นเราก็ไป
มึงชุริยะกูขึ้นแล้ว
อยู่นี่เราอยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณเจมส์ขอบคุณเจมส์จะตายแทนแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยพลังโซลาริไอ้สัส
โดดโดดเราไปล่างกันเปล่า
ไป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 
มึงอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนียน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 
บอกเลยว่าเนียนอยู่
เฮ้ย ล่างตรงนี้ปะล่ะหมายถึงว่าล่างตรงเนี้ย
ไม่เอา
ได้ได้ได้
เอา กูเอาล้างป้อมอ่ะ ไอ้นัตตี้
เคยเห็นเลย
ป๊อปรถ
ดับเบิลมง อือ อือ
เขาไปกันแล้วอ่ะ
เป็นอะไรรถ
ไอ้เหี้ยกูเก็บ passive ไม่ได้
วิ่ง
ตอนนี้เราก็ไปรถรถโดยสารใช่ไหมแถวนั้น
thank you
คือเขาจะเคลียร์เรากันสองคนอ่ะเออเขาต้องมา
ตรงข้ามแปดร้อย
แค่
กันหมดห้าคนอ่ะ
แค่ไวเสร็จก็รีเลือดมากพอแล้วอะ
เจมันเอดีเจ
เจ็บ
แปดร้อย
อันนั้น passive มึงอยู่ตรงกูเออ
อะไร
มองไม่เห็น
บี ที เอส หรอ
มันมีตัวเอดีตรงนั้นอ่ะ ไอ้ซันไม่นะ
อะ
มันต่อได้
อ่ะกูก็วิ่งสิกูจะไปอยู่ทำไมอ่ะ
เอารอด
มันต่อได้
เฮ้ยมาแล้ว
วิ่ง
มันจะชอบ
อ่ะ
เอาเหรอ
เลยแหละแถว
เฮ้ยอีพีเดียวนี่
อืม
เขาหาทางไปได้ไม่เป็นไรถ้าเรามีไปด้วยเลย
ไปไปเอาเหี้ยไม่เอาเราก็ได้กูขอโทษ
เออ
เอ้ามึงเลือดน้อยเหรอ
ไอ้น้องตัวมันเอดีตัวนั้นน่ะ
ใช่
ลืมดูชื่อชื่อ
เหี้ยสวยละ มังกรเกิดเราไปมังกรตัวสุดท้ายกันไหมอึด
มันตาม
เดือดเดือดเลย เป็นไงเจมส์สนุกไหม
สนุกสุดๆ
เฮียเจมส์ศูนย์คิว
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ยเจนแต่มึง support นะเว้ยมึง sup ให้ทุกคน
คนครับพร้อมวิ่งไล่ไหมครับ
แบบสวีทวิดีโอกับแฟนสองคนเท่านั้น คือบัฟหรอก
นัดธงกูไปแล้วโอ้โห ตบนายูไอ้เหี้ย
ไอตัวเคี้ยนี่มันอร่อยเกินไปเปล่า
แบบกี่รอบ
มัน สองเก้า
กูไม่ได้เล่นเรือบัฟ
โอ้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 นะเพื่อนกูนี่หว่า
หรือไม่ได้เล่น
ตีป้อมใหญ่ตีป้อมใหญ่ตีป้อมใหญ่
ไอ้เคี้ยนี่แรงไอ้เคี้ยนี่แรง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดิ
ตัว เอ ดี ตัว เอ ดี ตัว เอ ดี
รถเอารถ
โอ้โหเยี่ยมากเลย
รถถอยมาเร็ว
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยออกคอลเบเกอร์แล้วแบบสามตัวมันรุมตีมันยังไม่ตายเลยอะ
พวกมึงไม่ต้องมีคอมเบเกอร์พวกกูก็ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ตัวไวเซตรีเลือดแป๊บนึงได้ไหม
บ้านกูก็มุมเดิมอ่ะ
ไวเซตกูก็รีเลือดไวอยู่อะ
กูขอรีเลือดแป๊บเหมือนกัน
ว่านะ สร้างก็ทำงานผมไม่ต้องสร้าง เดี๋ยวพี่พี่
อย่าเอามินเนี่ยนมานะ โอเคมาละมาละเต็มแล้วเต็มหลอดมาโดสมาไปรีมาตาม
ถ้าสร้างคนออก
เฮ้ยมึงมีวอลหมอกหรือเปล่ามึงใช้วอลหมอกรีไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ไว ไม่กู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 ไม่ได้ออกมาหมอกกูเอามาแค่ไวเซต
ผมไม่มีวอลหมอก
ถึงผัวกูไปดูโบได้ผัวกูต้องกลับบ้าน
ไวเซตมันก็รีไวไปแล้วอะสำหรับกูอะ
ไม่พร้อมครับพร้อมก็ได้ ตีป้อมอ่ะพร้อม
อือ
กูอยู่แล้วไป
นี่มึงดูโล่ก่อนโล่โอเมน
กูกูเกลียดอะไรเลยอะ
เฮ้ย
โคตรเหี้ย มึงตายไปเยอะมากพวกกูโคตรอึด